กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ เป็นแนวคิดที่เชื่อว่าทุกสิ่งล้วนเป็นพลังงานในจักรวาลค่ะ ความคิดและความเชื่อของเราก็เป็นพลังงานเช่นกัน ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราต้องการอะไร แล้วมันสามารถที่จะไปจูนกับความถี่ที่เป็นพลังงานได้เนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็จะสามารถดึงดูดเข้ามาเป็นความสำเร็จของเรา แต่หลายๆคนค่ะกลับพบว่า เขาได้เขียนสิ่งที่เขาต้องการลงไป แต่ทำไมเขาถึงยังไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการสักที และมันยังไม่ประสบความสำเร็จสักที นั่นเป็นเพราะเขายังไม่รู้เคล็ดลับบางอย่างที่เรากำลังจะบอกคุณค่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งคือคุณต้องเขียนในสิ่งที่คุณต้องการแบบเฉพาะเจาะจงค่ะ ถ้าคุณต้องการเงิน หนึ่งแสน บาท เพื่อเอาไปทำอะไร คุณต้องเขียนลงไปค่ะ อย่างเช่นบอกว่าฉันอยากได้เงิน หนึ่งแสน บาท เพื่อเอาไปดาวน์บ้าน ภายใน หก เดือน การเขียนแบบเฉพาะเจาะจงนี้มันจะทำให้ตอกย้ำในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น ข้อสอง ในขณะที่คุณเขียนคุณจะต้องรู้สึกขอบคุณและเชื่อมั่นค่ะ ว่าผลลัพธ์นั้นน่ะมันจะมาถึงคุณได้ ข้อสาม อ่านสิ่งที่คุณเขียนไว้ทุกวันค่ะ เพราะมันจะช่วยตอกย้ำลงไปว่านี่แหละเป็นสิ่งที่คุณต้องการมันจริงๆ และข้อสี่ ออกแบบวิธีการลงมือทำค่ะว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการนั้นมาได้อย่างไร ถ้าสมมติว่าคุณต้องการเงิน หนึ่งแสน บาทภายใน หก เดือน คุณจะต้องลงมือเขียนค่ะว่าในหนึ่งเดือนคุณจะต้องได้เงินเท่าไหร่และวิธีการไหนที่จะทำให้คุณได้เงินมา ถ้าคุณรู้แล้วว่าเคล็ดลับของกฎแรงดึงดูดเนี่ยมีสี่ข้อนี้จงทำตามนี้เลยนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถดึงดูดความสำเร็จหรือเป้าหมายที่คุณต้องการได้ค่ะ เพราะชีวิตเนรมิตได้